สวัสดีค่ะ อุ้ย หนูย้อน หนูย้อน ตอนนี้ก็แจ้งความค่ะ ก็พอดีมีคดีหนึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ หยัดก็แจ้งความแล้วนะคะ คลิปดูดเสร็จแล้วถึงกล้าลงคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เต่างอยนะคะ ปากเปิดไปหมดเลยเพราะว่าวันนี้ไปศาลมา ไปได้คัดสำเนา แล้วก็แจ้งความเกี่ยวกับผ้าห่ม เฮ้ย หนูย้อน มีเด็กจากดาวอังคารบอกว่าผ้าห่มนี้จะเอาใบส่งใบเสร็จมาดู เรื่องของมึงเอาไว้รอดซะก่อน นี่ตอนนี้รออยู่หน้าเต่างอยนะคะ ใครจะมาตบมาตีหนูมาค่ะ นะ แฟนเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ มาสิ นะ มา มาเร็วๆมาเร็วๆอุ้ยไอ้นิสัยหมาเห่าขู่นู่นน่ากลัวจังเนาะเขากลัวจังเลยอ่ะคลิปดูดไปหมดแล้วนะ จะมาตีเขาใช่ไหมพรุ่งนี้เหรอ นั้นจะรออยู่ตรงนี้นะ รอตรงตู้จุดตรวจที่หนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ จุดตรวจที่หนึ่งหมุนรอบปุ๊บ มาตีหน้าโรงพักเหรอ ถ้ามึงตีกูได้ที่หน้าโรงพัก และไม่โดนใส่กุญแจมือ ตำรวจไทยคงเสียชื่อมากเลย เต่างอยนี่คงแบบว่าเสียชื่อมากเลยนะ เนี่ย มาสิ อยากเห็นหน้าแฟนเขาหรอ หมิ่นเขา อันนี้ไม่เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับดิฉันล้วนๆด่าดิฉันข่มขู่อุ้ยหนูย้อน หนูย้อนจังเลยวันนี้ก็นอนนี่แหละเพราะหนูย้อน จะมาตีเขาใช่ไหมส่วนไอ้ดาวพุธก็จะมาทำร้าย โอ้โลกนี้มันอยู่ยากขนาดนี้เลยหรอ มันอยู่ยากจริงๆหรอ เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคที่ยูทูบเบอร์นี่จะออกมาข่มขู่ใครก็ได้เหรอ ช่องไหนที่แบบว่าสวยกว่าน่ารักกว่า ฉลาดกว่านี่ข่มขู่กันเลยเหรอ วางให้ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อน รอเจ้าหน้าที่ตำรวจจัดการกับผู้แจ้งความตรงนั้นก่อน ต้องการความเงียบเนาะไม่รู้นะเนี่ยว่าเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์นักเลงสายนักเลงไม่เคารพกฎหมาย เอะอะเอะอะก็ขู่เอะอะเอะอะก็จะชกหน้า เอะอะเอะอะก็จะเตะ อุ้ยเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์ผู้ชายอะสายดาวอังคารอะโหดร้ายจังเลย ที่หายไปเมื่อกี้อะกำลังตั้งใจ <laughs> อัดคลิปตั้งชั่วโมงครึ่งอะอัดเสร็จแล้วเนี่ยถึงโผล่มาลงคลิปบอกว่าตอนนี้อยู่ที่นี่รอที่นี่นะจ๊ะ รอที่หน้าโรงพักมานะ มานะใครจะเตะเขาใครจะตีเขาใครจะหลังแหวนใครจะนู่นนี่นั่น มาสิ ถ้ามาตีกันได้ขนาดนี้ง่ายๆเนี่ยยืนรอหน้าโรงพัก หรือว่าถ้ามีใครทำผิดแล้วแจ้งความ มีการ ออกหมายเรียกผู้ทำผิดมารับมอบข้อกล่าวหาป่านนี้ก็ไม่ต้องมีศาลแล้วสิโอ้ใครแจ้งความกูไม่พอใจยิงแม่งทิ้งยิงทิ้งข่มขู่นู่นนี่นั่นอุ้ย FC ตกใจนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ไม่ต้องตกใจเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ที่ช้าก็กินอะไรกันอยู่แล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะดูดคลิปด้วยไม่ใช่ดูดคลิปอัดเอาจอโทรศัพท์2อันใส่กันเพราะดูดไม่ได้ไงที่เสียเวลาตั้งแต่5 โมงยัน6:30อ่ะ ก็คือว่าเอาคลิปให้เสร็จก่อนถึงจะลงคลิปนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันลบเพราะมีหลายตัวด่าแล้วลบด่าแล้วลบก็คือเราต้องเอาโทรศัพท์2อันก่อนแล้วตอนนี้นะคะหมิ่นศาล ข่มขู่คุกคามหมิ่นในการโฆษณา อุ้ยรวยขนาดไหนเนี่ยอวดจัง เศรษฐีร้อยล้านพันล้านเขาเจอข้อหาเจอคดีเขายังต้องมอบตัวสู้กันในชั้นศาลสู้กันด้วยกฎหมาย แต่อันนี้ว่าไงนะโอ้ยกูจะตีมึงกูพรุ่งนี้กูจะไปตีมึงชกมึง คลิปอะอยู่ในสำนวนการแจ้งความหมดแล้วว่านี่ค่ะหนูยาน หนูยานตำรวจค่ะหนูยานเนี่ยต้องมานอนโรงพัก นี่ของเขาบ้านโพเงินนี่บ้านเขาบ้านโพเงินไม่รู้หรอ เขาฤหาสน์เขานะเนี่ย เขาฤหาสน์เนี่ยอยู่โพเงินเนี่ย12,900,000เจ๋งป่ะ จากเด็กวัดนะ เห็นอย่างนี้รังแกเขาเหรอเห็นเขาเป็นคนแก่เหรอแฟนมึงเป็นใครเหรอมาดูสิแฟนมาเนี่ย มาสิ อยากเห็นหน้าแฟนอะมาสิทำไมกูต้องถ่ายรูปแฟนกูให้พวกมึงดูด้วยไอ้เปรตมึงอยากเห็นมันก็มากันเองสินะลงจากดาวอังคารมาอย่าเห่าอย่าหอนนี่ เต่างอยมาถูกไหม นี่อุตส่าห์มาสถานที่ให้ตบให้ตี ง่ายๆแล้วนะเพื่อที่จะใส่ข้อมือรถคอกไปส่งแล้วรอบหนึ่งมาเร็วๆอย่าดีแต่เห่าแต่หอนอย่าดีแต่โชว์ FC แล้วก็ FC ผู้ใหญ่ใจดีของอย่าไม่ต้องตกใจนะโอ้ยเดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีไม่เจอเคยเจอเหตุการณ์นี้นี่อีนี่เจ๊ไม่ปล่อยเปบ หนีข้ามประเทศมาแล้วคดีเพิ่งจบได้6 เดือนเนี่ยหนีข้ามประเทศนะมีทหารพรานมีฝั่งกัมพูชาปืนอาก้า M16 นี่อีนี่ยังโบกมือ จะเข้าจะออกบอกเจ๊เพชรเนี่ย อุ้ยแล้วนี่แค่หมาเห่าอุ้ยอย่าไปกลัวเขาอย่าไปกลัวหมาเห่าอันนั้นนะน้องอุ้ยขับรถมาให้บองขับรถสวยๆก็โบกเป็นนางงามข้ามประเทศจะเข้าจะออกบอกเจ๊เพชร แต่ตัวเพชรทำได้เนาะแต่คนอื่นไม่ทำถือว่าหมิ่นนะคะ แล้วตอนนี้ใครมาด่าโอ้ยอีอะไรนะ อีคนข้ามประเทศอีค้ามนุษย์ หมิ่นคำสั่งศาลนะเพราะคำสั่งศาลเขาบอกว่าหนีเข้าประเทศ ไม่ผิดกฎหมายมาแล้วหนึ่งอุ้ยเขาจะตบเราหรือเปล่าเดี๋ยววิ่งไปหาตำรวจก่อนเพราะตำรวจมีอาวุธพร้อมกายใครจะมาตบมาตีเขาได้ง่ายๆเนาะ ตายแล้วกฎหมายไทยบ้านเมืองไทยเป็นอะไรไปแล้วนี่ไม่ใช่ตีนภูเหล็กไฟที่แบบว่า เออข้าแบก หมาน้อยขึ้นดอยหรือว่าข้าแบกอึ่งอ่างนู่นนี่นะไม่ได้นะนี่ตัวเป็นๆอยากไปเต่างอยเนาะจะมาฆ่ามาแกงมาตบมาตีกันได้ไงอุ้ยเขาคนมีแควนเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่อุ้ยช่องเขาก็น่ารักมาสิอยากเห็นแควนเขาใช่ไหมล่ะมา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  มาดูหน้าแควนเขาสิใจเขาถ่ายลงไปหรอแควนก็ไม่สะออนปานนั้นดอก อยากเห็นก็มานะนี่ดูคฤหาสน์ นี่ค่ำมืดก็มาดูคฤหาสน์ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ หนูยาน หนูยานสารวัตรขารองผู้กำกับขาช่วยหนูด้วยหนูยาน ก็ตอนนี้ไม่ยานเท่าไหร่แล้วเพราะว่าคลิปอัดเสร็จแล้ว คลิปที่โดนข่มขู่คุกคามด่าประจานแล้วก็เก่งนี่ตีปุ๊บจะประกันตัว คิดเหรอว่าจะได้ประกันตัวนะเออ มีเงินเท่าไหร่ถึงล้านหรือเปล่ามาคุยกันเนี่ยคนนี่เขานู่นมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเห็นไหมเจอตำรวจเจอหมายจับเจอคดีเขายังต้องพูดดีๆ ขอนะ ช่วยนู่นนั่นประกันตัวไปดีไม่ใช่อุ้ยกูตีมึงกูจะไปตบมึงพวกนี้อุ้ยนู่นกูจะลงมาจากดาวอังคารกูจะไปตีมึงกู มานะแพ็กเกจคู่ไปเลยหมาขี้เรื้อนจากเอา ดาวอังคาร อันนี้เนี่ยบ้านเขา บ้านโพธิ์ทองเห็นไหมคะดูวิเขาหงเขาหาดเขาใหญ่นะเดี๋ยวเขาก็จะไปนั่งไลฟ์สดนะเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จก็จะไปไลฟ์สดนะเพราะว่าก็จะนั่งเล่นเรื่อยๆชิวๆสัก พักหนึ่งก่อนเพราะเพิ่งกินข้าวอิ่มอ่ะ จะเข้าห้องตอนนี้ก็ไม่อยากนะ ไม่ต้องไปพาดพิงถึงวัดนะ นี่อยากไปต่องอยอยู่นี่ อย่าไปพาดพิงถึงพระอาจารย์ อย่าไปนั่นเลยมึงกับกูมาเดี่ยวตอนกัน ส่วนของพระของวัดนี่จบไปแล้วก็คือนู่นพระท่านบอกว่าตอนนี้กูกับมึงเดี่ยวๆช่องอยากเพชรเต่างอยเดี่ยวๆใครจะกัดกับกูใครจะทะเลาะกับกูใครจะตบตีกับกูมาเลยแออีแออีแออีแอเพราะว่ากูไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม กูเป็นคนธรรมดาเนี่ยพร้อมที่จะฟาดคดีมึงปีหน้าเนี่ยกูเดินขึ้นลงขึ้นศาลหมดแล้วก้มคดีพวกมึงแล้วมึงไม่ต้องมาขู่กูด่ากูข่มกูอันไหนเข้าข้อกฎหมายฟ้องไปเลย ส่วนอันไหนไม่เข้าข้อกฎหมายเสร็จตู สู้กันในชั้นศาลอย่าออกมาเห่าหอน แล้วก็ผ้าห่ม500ผืนมาโรงพักนี่ มาสู้กันที่โรงพักไม่ต้องให้คนนู้นคนนี้มาไกล่เกลี่ยเพราะไม่มีใครรู้จริงทั้งมึงกับกู เพราะฉะนั้นมึงเอาตัวมึงให้รอดก่อน ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของคนอื่น เรื่องของมึงเอาให้รอดก่อน เออ เรื่องของมึงอะทั้งแม่นกกาเหว่าทั้งนู่นนี่นั่น มึงแก้ตัวมึงเอาตัวให้รอดก่อนนะก่อนจะมาหลอกคนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะรออยู่นี่นะจ๊ะนะจ๊ะโอเคนะเดี๋ยวจะไลฟ์สดอีก10 นาทีไลฟ์สดลงคลิปก่อน แฟนมาแฟนมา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 ตบกูมาเตะกูพร้อมแฟนเนี่ยแฟนกูไม่สู้หรอกนะ หนูยาน